อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู วิถีการใช้ชีวิตแบบบ้านๆพี่น้องเอ้ย นี่ สบายเกินนี่พี่น้อง เพิ่งเอาบรรยากาศนี่ นี่ดูบรรยากาศพี่น้อง ได้ไหม
ใช่ใช่
ตัวใหญ่บอ โอ้ได้แค่นี้เอง
สองแหเอง
มันสิพอกินบ่นี่
สองแหเอง
อ๋อสองแหเอง
ใช่
เทเดียว
โอ้เออแหเดียวแต่หวานสองที
ใช่
วันสองทีอะไร
<laughs> เออไหนเป็นไรอ่ะ
จับปลา
โดนอะไร
ไม่ได้ดูแล้วจับปลา
อืม
ล้างมือก่อน
จับปลาน่ะอย่าไปจับหำเด้อเขาว่าถ้าหำด่างมันบ่ได้ปลาเด้ ใช่ไหม อ่ะ ไหน
ดูดูอาจจะได้
โอ้นู่นมาแล้ว โอ้
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้
เอ๊ะ
ครับ
ถามไม่ว่าวานวานเก่งหรือว่าปลาเยอะ
ฮะ
วานเก่งหรือปลาเยอะ
นี่พี่น้อง
ตัวใหญ่ไปเธอ
นี่เซียนหาปลา นี่โอ้ ไม่ให้คนอื่นลงมาช่วยบ้าง นู่ เอาตัวใหญ่ๆเด้อ ตัวน้อยไม่เอาเด้อ <laughs> นี่แหละ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศบ้านนอกคอกนา นี่ อันนี้อ่ะ นี่นี่ได้อีกแล้วพี่น้อง
โอ้โชว์เลย
โอ้เข้าเข้าพอดีเลยเหรอ
ใช่
โอ้แม่นเกิน โอ้ โอ้ พอได้แก้
จัดไป
น่าจะมีอันนั้นเนาะ
เอารถมาไหม
ไอ้ไอ้บรรยากาศอย่างนี้เนาะ
เอารถมาไหม เดี๋ยว
บรรยากาศอย่างนี้น่าจะมีเบียร์เย็นๆเนาะ
เดี๋ยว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 
เออ
เดี๋ยวโทรหาจมู
ใครล่วงมา
เบียร์เย็นๆนี่เบียร์วุ้นด้วยใช่ไหม นี่พี่น้องดูเอาบรรยากาศ
เดี๋ยวโทรหาจมูต้มน้ำแล้ว
เดี๋ยวให้ร้อยนะ
อืม
เทียบเทียบเทียบ
ฮะอันนี้บอกว่าจะต้มที่นี่
เทียบ
เอาไปเที่ยว
นี่นี่
ก่อไฟแล้วต้มตรงนี้เลยนี่บรรยากาศ
มันไม่มีเครื่อง
เออต้มในบ้าน
ไม่ได้เอาเครื่องมา
ต้มในบ้านเลย
นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนี่พี่น้องดูนี่
ต้มในบ้าน
โอ้นี่สบายเกินนี่ ดูนี่
มีคนละหน้าที่เหรอแค่มือแต่เอาหัวเห่าเลย
เบิ้งนี่พี่น้องดูนี่ ดู เปตั้งสองอัน
สบายเลย
เกินนี่
อันนี้อันนี้กองเชียร์
มีกองเชียร์
กองเชียร์กองเชียร์
โอ้
กองเชียร์
ทุกอย่างมันต้องมีกองเชียร์
เดี๋ยวลูกกระตรึมกัน
ดูพี่น้องบรรยากาศ นี่โอ้ มีข้างบนด้วย โอ้ เกินนี่ อันนี้หากรุงหาแถวกรุงเทพไม่ได้เด้อนี่พี่น้องนี่
เออ
บรรยากาศแบบนี้นะหาแถวกรุงเทพไม่ได้
เออหายากหายาก
หาได้แต่บ้านนอกอย่างเดียวนี่ ใครอยากมาอยู่บ้านนอกอะ บรรยากาศมันก็จะแบบนี้แหละ นี่ เบิ่งพี่น้อง หาปลา ดู ใส่กางเกงในไหมนี่โอ้ยใส่อยู่เนาะนึกว่าไม่ได้ใส่ เออ เอาให้แตกนะเล็งดีๆไม่เอาพันกันลุ่มปุ่มเด้ เออหนึ่งสองเฮ้ย โอเค
ทาน
แหตัวนี้นะมันหวานยังไงก็แตกแหอย่างงี้แหตัวนี้นะ
อ๋อมันอยู่ที่แหใช่ไหม
ใช่
มันไม่อยู่ที่คน
<laughs> มันอยู่ที่แหไม่ใช่อยู่ที่คน
จะเหมือนว่าหาหาเก่งหรือปลาเยอะ
อ่าแล้วให้ถ้าให้ให้คนนี้ไปหวานจะได้ไหมนี่
วานไม่ได้เลย
ฮะได้ไหม
วานไม่เป็น
<laughs> โอ้นี่ สบายเกิน
กองเชียร์กองเชียร์
เออ นอนเปฟังเพลงพี่น้องเอ้ยนี่ อะไรจะบรรยากาศอะไรจะดีขนาดนี้โอ้โพดโพนี่ เกินนี่ เนาะดูคนนี้ก็ อันนี้รออะไรนี่
หน่วยหน่วยจับหน่วยจับ
ทำไมไม่ลงไป
หน่วยจับ
ฮะ
หน่วยจับปลา
<laughs> ให้คนหาอยู่คนเดียว เดี๋ยวรอดูพี่น้อง ว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยแคม เนี่ยหนูเยอะเลยนะนี่นะ
เยอะเห็นรูเยอะเลย
เนี่ย
เอาบวงมาใส่
เนี่ยมันมันหนูมันชอบน้ำเหมือนนู่นนู่น นู่นหูมันพี่น้องพูนะเดี๋ยวให้ไปดูใกล้ๆมันมันหนูมันชอบน้ำมันหากินหอยน่ะ เออ เนี่ยเอาเอาบ่วงมาใส่นี่นะแถวนี้นะรวมเบิงพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ ทำไมมันมีแต่แนวหากินแท้นี่ นี่พี่น้อง หูหนูนี่ โอ้ย นี่นี่นี่ โอ้มีขี้มันด้วย อาตัว นี่ขี้มันพี่น้อง นี่ ตัวใหญ่อยู่นะนี่ดูจากลักษณะขี้มันนี่ โอ้
นอนนอนกันยัง
ได้ปะ
นอนนอนกันยังไง
เออ
รู้ยัง
โอ้หวานแหแตกก็ซื้อไม่มีเลย
ตัวหน่อย
โอ้นี่หนูเยอะเลยนะนี่นะ มันชอบน้ำเนาะ เออ โอ้ เบิ่งเอาพี่น้อง นี่แหละหาอยู่หากิน บ้านนอกเราก็สิประมาณนี้แหละ ถ้าใครอยากมาอยู่บ้านนอกเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยต้อง ต้องขุดปูเป็น ใช่ไหม ขุดปูหากินหว่านแห โอ้ นี่ เดี๋ยวให้ดูพี่น้อง ป๊าดตัว เห็นขี่มันวะพี่น้อง นี่ โอ้ หนูมันรวมอยู่นี่แหละนี่เนี่ยนะ โอ้ เอาบ่วงมาใส่นี่สงสัยจะโดนเนาะ นี่พี่น้อง โอ้ โอ้ เพราะปีก่อนนะหนูมันไม่เยอะขนาดนี้นะแต่ปีนี้มันเหมือนมันศูนย์รวมยังไงไม่รู้นี่ มันแห้งแล้งหรือเปล่ามันก็เลยมา มารวมอยู่ในสระ มันหาเลาะเล็มกินหอย เอาสิได้บ่เนาะ รอลุ้นอยู่นะเนี่ย นู่ สงสัยจะไม่ได้ละมั้งวันนี้นี่ โอ้ อ่าทางนู้น ทางนู้นก็กำลังปล่อยงัวพี่น้องเอ้ย นู่น นี่แหละบรรยากาศ บ้านนอกก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย เลือกเอาแล้วกัน ถ้าอยากอยู่บ้านหรืออยากอยู่บ้านนอก หาแคม อยากระหว่างกรุงเทพกับบ้านเนี่ยสิอยู่อันไหน
อยู่บ้านกันนะ
ฮะ
อยู่บ้านกันนะ
ไม่อยู่นาเหรอ
อยู่นานี่แหละบ้านก็นา
<laughs> เอา อีกทีสิ แตกไม่แตก เดี๋ยวรอดูพี่น้อง พันกันลุงปุ่มเออ เออหวานยังไงก็แตกว่ะ เออ มันต้องมีคนช่วยนะนี่ ข้าสั้นสิเอาปลาข้อใหญ่บ่อยู่เด้ ไอ้แคมโดดลง ไปช่วยหน่อย เดี๋ยวปลาข้อใหญ่ดิ้นแล้วจับไม่อยู่อีกพลาดเสียดายเด้
คนเดียวก็พอแล้ว
นู่น เห็นว่านู่น <laughs> อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้ไม่มีสาระอะไรมากมายมาถ่าย บรรยากาศให้พี่น้องดู อ่า ก็ นี่แหละมันเหมือน เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เหมือนเหมือนว่าเราเลี้ยงปลาไว้พี่น้องอยากกินตอนไหนก็มา มาจับเอาเออเหมือน เหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตละไป เออเลี้ยงแบบธรรมชาติเอออย่าว่าเลี้ยงเถอะมันมาเองเนาะบ่ได้เลี้ยงเออเขาเรียกว่าดักไว้มันมาเอง ขุดสระไว้พี่น้อง นี่ โอ้บรรยากาศดีเกินนี่ พี่น้องเอ้ย หาดีแบบนี้ไม่ได้ในช่วง ช่วงนี้กำลังเข้าหน้าร้อนนี่ หว่านแหหาปลา นี่ ทางนี้ก็ไม่หาปลาก็นอนเว้นนี่ โอ้ เกิน
หน่วยเสริมหน่วยเสริม
โอ้
อันนี้อันนี้หน่วยเสริม
อ้าว หลับแล้ว
คลิกมือเติม
โอ้ อ่าโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ซ้ำนี่แหละโอเคครับผม